เช้าวันที่ 9 นะครับ เวลาตี 4 ออกเดินทางเราจะไปวัดโบสถ์
ผ่านภูเขา
ไปหาทาน
สายลมแสงแดดลมหนาว
ข้าวเที่ยง น่าจะรวบเช้ากับเที่ยงเลยนะ
ไม่หยุดยั้งได้
เป็นไปได้ กินกาแฟดำไปอย่างเดียวนะต้นหลังไม่มี
พี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋อง ครอบครัวนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอ ภาพ ไม่รู้ หรือแค่ตัว ด้วยความรู้
เจอกัน จ้า คันสุดท้ายปิดหลังพรุ่งนี้เข้า ลาวแล้วก็ต่อไป เวียดนามตอนเหนือ